ตัดหญ้าโดยรถยนต์ให้วัว เพราะรถพ่วง รถพ่วงไม่ว่างหญ้าเต็มอยู่ ต้องใช้รถยนต์ นี่ การบรรทุกหญ้า รถยนต์ หนึ่งคันรถวันนี้ เอามาให้พวกนี้ นี่นางงาม นางงาม นี่นางงามเป็นสาวแล้ว น้องพลอยมีท้อง ท้องสี่เดือนแล้วนี่นางงาม แล้วมาให้ บัวทองบัวทองกับตอง ตองนวลคลอดใหม่ อายุแปดวันเก้าวัน ตองนวล ไหนบัวทอง ลูกกินนมหรือยังบัวทอง อืม นมจากเต้า บัวทองกับแม่ของนางงามกับแม่ของตองนวลตองนวลมาตองนวลมาทางนี้หน่อย นี่นางงาม ตองนวล ข้าวโดนฝนกำลังเขียว เขียวทั้งข้าวเขียวทั้งหญ้า มาตองนวลมา มาหาพ่อมาตองนวลมาเนี่ยพี่ลูกอมอยากดู มาหนูไม่กลัวกล้องเลยโอ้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 ย ตองนวล ทางนี้มาตองนวลมา ไหนตองนวลกินนมหรือยัง ตองนวลมาตองนวลมา เออ ตัวเมียเพศเมีย โน่นต้นยางพี่น้ำปลูกไว้ สิบปีแล้ว พี่น้ำมาปลูกไว้ ยางต้นกฐินนรงค์ เป็นไม้เศรษฐกิจยางนา ตรงโน้น มาใกล้ๆหน่อยตรงโน้น ตรงนวลสวยไหมตรงนวล